สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมมานิสพงศธรพงศธรจูงใจครับ ตอนนี้สถานการณ์โควิดยังระบาดอยู่ก็ ถ้าสมมติว่าต้องอยู่บ้านก็อยู่บ้านนะครับ แล้วก็อย่าลืมออกไปไหนใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับผม ก่อนอื่นครับ เราต้องขอทำการแสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆวง Red Spin นะครับ ที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ กับยอดรับชมเพลงแฟนในอนาคตเวอร์ชัน LodiX Next Idol ที่ลงที่ YouTube Workpoint Official ด้วยยอดรับชม สี่ ล้านวิวครับ ซึ่งถือว่านี่แหละครับ คือวิดีโอที่มียอดรับชมสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์และสูงที่สุดในบรรดาซีรีส์ LodiX Next Idol มันก็เป็นการแสดงให้เห็นเลยว่าถึงแม้จะตกรอบแต่คุณภาพคุณดีจริง คุณคือของจริงครับ และเป็นที่ประจักษ์จากชัยชนะ EurodiX ครั้งที่ผ่านมาครับผม อีกอย่างหนึ่งครับ ผมอยากจะขอบคุณครับ ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของช่อง MynameisPongsatorn ผมเป็นช่องเล็กๆที่ตั้งมา เก้า ปี อยากจะขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนในการรับชมคอนเทนต์ LodiCap ทั้ง LodiCap Game of Idols และ LodiCap Cap It More ด้วยดีเสมอมา จากยอดรับชมกว่า หกพัน วิว รวมกันเลยนะครับ รวมกันกว่า หกพัน วิวสำหรับช่องเล็กๆ เท่านี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆครับ โดยเฉพาะตอนแรกของฤดูกาล ตอนพิเศษที่นำเสนอเรื่องของ Red Spin และรอบชิงชนะเลิศที่เป็นการถ่ายทอดสดกับนิเทศ Jax Production หรือน้องนนท์ ที่เนี่ยคือ สาม วิดีโอ รวมถึงไลฟ์ที่มีการรับชมมากที่สุดของซีรีส์นี้ครับ นอกจากนี้ครับยัง มีกำลังใจที่มาจากการกดไลค์ทั้ง member สังกัดวงสมาชิกของวงอย่างที่บอกหรือ member ที่บอกไป member ที่เข้าร่วมการแข่งขัน หรือบางครั้งก็มีจาก LodiX Next Idol Official Account ก็มาไลค์ด้วยนะ แต่ที่มันน่าสนใจและเป็นแรงแบบสูบฉีดเลยคือ พี่ไอซ์ครับสยามดรีมสมาชิกคนสำคัญของสยามดรีม มาช่วยแก้ไขข้อมูลให้ในคลิป Preview อี พี เจ็ด ก็คือคลิปที่สยาม คลิปตอนที่สยามดรีมจะแข่ง หรือแม้กระทั่งครับ คุณชยันจันทวงศาธรครับ หรือพี่แก้ว Executive Producer ของรายการ LodiX Next Idol ก็คือเป็นคนของ Workpoint เองนั่นแหละ มากดถูกใจรูป scoreboard monochrome ใน Instagram ของผม ซึ่งไอ้ scoreboard monochrome เนี้ยคือตัวที่ผมใช้อ่านคะแนน EurodiX นั่นเองครับผม คุณผู้ชมครับ เมื่อตอนเริ่มวิดีโอผมได้แสดงความยินดีกับ Red Spin และเราพูดถึงสิ่งหนึ่งเล็กๆน้อยๆก็คือ EurodiX นั่นเอง ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ผมเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อเปิดเผยผลคะแนนจากผู้ชมใน LodiCap Fan Poll ครั้งที่หนึ่ง ซึ่งถ้าใครไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง ผมจะเปิดวิดีโอคร่าวๆให้ดู และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่แล้วครับ Hello world นี่คือ EurodiX ครับผม สิบสอง คะแนนนะครับ ได้แก่วงนี้เลยครับ พูดพร้อมๆกันครับ หนึ่ง สอง สาม Red Spin Red Spin ยี่สิบเจ็ด สิบหก หก แปด สามสิบห้า สิบแปด สิบแปด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบหก สิบสี่ สามสิบสาม สามสิบสาม แปดสิบหก เจ็ดสิบแปด ห้าสิบแปด สี่สิบสอง หกสิบสี่ Red Spin ครับ ต้องการ เจ็ดสิบสาม คะแนนเพื่อชนะ Violet Wing ครับ Red Spin ได้คะแนนไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คะแนน Ladies and gentlemen, the winner of the EurodiX franchise winner is Red Spin. ชีวิตมอบโอกาสครั้งที่สองให้กับคุณเสมอ และมันเรียกว่าวันพรุ่งนี้ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อราวๆสามเดือนที่แล้วครับ วันนี้ครับผมมานิสพงศธรมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับ ที่จะได้แจ้งทุกท่านให้รับทราบถึงโปรเจกต์ใหม่ของมานิสพงศธรครับ โปรเจกต์ EurodiX ที่คุณเห็นเมื่อสักครู่นี้แค่หนึ่งนาที เรากำลังจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งภายใต้ชื่อใหม่เอี่ยมเลยนะครับ EurodiX Thai Idol Song Virtual Contest ครับผม คำถามคือไอ้โปรเจกต์นี้มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ EurodiX Thai Idol Song Virtual Contest นี่คือรายการแข่งขันประกวดเพลงหรือ Song Contest จัดขึ้นแบบเสมือนคือ Virtual ในรูปแบบ Fan Made Program ครับ ก็คือเป็นรายการ Fan Made ที่สร้างขึ้นมาครับ ไม่ได้เป็นแบบว่าสร้างจากบริษัทใหญ่นะครับ ไม่ได้สร้างจากบริษัทใหญ่หรืออะไร แฟนรายการสร้างขึ้นมาเพื่อใช้จัดการแข่งขันครับ โดยเป็นการผสมผสานกันระหว่าง สอง รายการโทรทัศน์จาก สอง ซีกโลกครับ รายการแรกคือรายการประกวดเพลง Eurovision หรือ Eurovision Song Contest นี่คือรายการอะไรผมจะบอกให้ฟัง มันน่าสนใจจริงๆ เพราะนี่คือรายการโทรทัศน์ประจำปี ที่มีการออกอากาศต่อเนื่อง ยาวนานที่สุดในโลกครับ และยังมีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมดนตรีของโลกด้วย เพราะศิลปินบางท่านเนี่ย ก็เคยแข่งรายการนี้ครับ และก็ใช้ว่าประสบความสำเร็จในระดับโลก ถ้าใกล้ๆในเอเชียก็จะมีอังกูลที่เป็นชะเป็นอินโดนีเซียนฟรานซ์ก็คืออินโดนีเซียนฝรั่งเศส เคยไปแข่งปี สองพันสิบสอง หรือถ้าผมพูดชื่อนี้ไปผมพวกคุณน่าจะอ๋อนิดนึง เซลีนดิออนครับ จากเพลง My Heart Will Go On ที่โด่งดังเมื่อตอนหนังไททานิก จริงๆแล้วเซลีนดิออนก็เคยเข้าร่วมการแข่งขัน Eurovision Song Contest นี้ในนามประเทศสวิตเซอร์แลนด์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และเป็นผู้ชนะครับ จากเพลงชื่อ Ne Partez Pas Sans Moi นะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ รายการที่นำมาเป็นอีกหนึ่งแกนก็คือ LodiX Next Idol ครับ นี่คือรายการประกวดวงไอดอลในรูปแบบ Survival Reality รายการแรกของประเทศไทยครับ ที่เป็นประกวดวงไอดอล ออกอากาศทาง Workpoint เมื่อตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วมาจนถึงเดือนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีนี้นั่นเอง คุณผู้ชมน่าจะได้ตามกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ครับ ผมครับมานิสพงษ์ธรเคยนำสองรายการนี้มาผสมกันในชื่อ EurodiX ไอชื่อนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกก่อน ชื่อนี้มีคนภายในกลุ่มที่ผมเคยอยู่นะ คิดชื่อนี้ขึ้นมาครับ แต่แรก ผสมมาครับ ชื่อที่เขาตั้งให้คือ Euro LodiX แต่มันแปลกๆไปนิดนึง ก็เลย ตัดไปเหลือแค่ EurodiX ซึ่งก็มาจาก Eurovision บวก LodiX โดยที่รายการนี้เป็นผลพวงจากการทำ LodiCap Fanpoll ครั้งที่หนึ่งที่เป็นการทำแบบสอบถามให้คุณผู้ชมได้ถามว่าในรอบ Battle ให้ใครเป็นผู้ชนะ โดยที่นำมาประกาศคะแนนแบบ Eurovision Song Contest นั่นเองครับผม สำหรับเหตุผลและวัตถุประสงค์ของการมาทำโปรเจกต์นี้นะครับ มีอยู่ด้วยกัน เจ็ด ข้อครับ ข้อที่หนึ่งครับ เป็นการจัดการแข่งขันโดยแฟนตัวยงนะครับ เป็นแฟนของรายการ LodiX Next Idol จัดขึ้นเพื่อแฟนวง Idol และวง Idol ลักษณะ Girl Group ในประเทศไทยครับ อย่าลืมว่ามันจะมีวง Idol ที่เป็น Girl Group ด้วย ผมก็นับนะครับ เหมือนที่ LodiX ทำนั่นแหละ สอง ครับ กระตุ้นอุตสาหกรรมดนตรีและวงดนตรีไอดอลในประเทศไทยจากคนเล็กๆครับ กระตุ้นนิดๆหน่อยๆ เพราะตอนนี้วงการไอดอลก็เฟื่องฟูในขณะนี้เหมือนกัน แต่ก็ โดนโควิดก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ก็งานหลายอย่างต้องหยุดชะงักไปเลย โปรเจกต์นี้จะเป็นช่องทางออนไลน์อย่างเดียวเลยนะ สาม ครับ เพื่อให้วงไอดอลที่ไม่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศรายการ LodiX Next Idol หรือวงที่เข้ารอบชิงแต่ไม่ได้แชมป์นะครับ ซึ่งก็คือ Violet Wing กับ Toast Girl เนี่ย ย้ำว่า มาเลยนะ ได้มีโอกาสนำเพลงที่มีแผนจะใช้ในรอบชิงชนะเลิศมาแข่งขันอย่างจริงจังครับ ข้อที่สี่ครับ ข้อนี้แปลกหน่อยนะครับ คุณอาจจะได้ยินชื่อรายการ T-Pop Stage มาในช่วงระยะนี้นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ผมนะครับ จัดขึ้นมาเพื่อแก้เซ็งครับผม แก้เซ็งจากการที่วงไอดอลของไทยเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรในรายการ T-Pop Stage ครับ อย่างเก่งสุดอย่างที่บอกก็คือ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ได้อันดับที่สี่ แต่ยังไม่เคยมีวงไอดอลวงใดขึ้นไป สาม อันดับแรกของ T-Pop Top ยี่สิบสาม เลยครับ ห้า ครับ เป็นการจัดการแข่งขันเพื่อรอการกลับมาของรายการ LodiX Next Idol อย่างมีความหวังครับ ทำไมต้องมีความหวัง อย่างมีความหวังด้วย ก็เพราะว่าตอนนี้คือผมไปเช็คเรื่องเรตติ้งมาเนี่ย เรตติ้งของ LodiX Next Idol กับ T-Pop Stage ถ้าดูเฉลี่ย LodiX ยังเป็นต่อครับ และยังมีความหวังอยู่ว่าน่าจะได้เห็นซีซั่นสองครับ หก ครับ ถ้ารายการ LodiX Next Idol ไม่กลับมาทำอีกเนี่ย ในโปรเจกต์นี้จะสามารถเป็นเวทีทดแทนแบบเสมือนให้กับแฟนและวงไอดอลที่มีผลงานเพลงได้แข่งขันกันแบบเสมือนด้วยครับ เจ็ด ครับ อย่างที่บอก Eurovision Song Contest เป็นหนึ่งในแกนที่เอามาทำครับ ผมจะใช้โปรเจกต์นี้ในการสร้างความเข้าใจในรูปแบบรายการประกวดเพลง Eurovision Song Contest นะครับ ให้กับผู้ชมในประเทศไทยที่ไม่เคยชมรายการได้รู้จักครับผม และอย่างที่บอกครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกให้ทุกท่านได้รับรู้นะครับ ว่าโปรเจกต์นี้ผมไม่ได้ทำคนเดียว ผมมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ผมจะบอกว่าผมมาลิสพงศธรและนิเทศแก๊กโปรดักชั่นหรือน้องนนท์ครับ ที่เคย co-project ถ่ายทอดสด LodiX Next Idol นะครับ co-project นั่งชมรอบชิง LodiX Next Idol เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เราจะกลับมาร่วมกันทำโปรเจกต์นี้นะครับผม ให้เพลงที่ไม่ได้แชมป์และก็เพลงจากวงไอดอลอื่นๆมาแข่งขันกันด้วยกัน ซึ่งคุณผู้ชมครับ ลักษณะจะทำคล้ายๆแฟนโพลรอบที่แล้วครับ แต่ครั้งนี้พิเศษหน่อยจำได้ใช่ไหมครับ เมื่อสักครู่เราบอกว่าประกวดเพลง อย่างที่บอกครับ มันไม่ใช่ประกวดวงนะ รอบนี้ประกวดเพลง ใช่แล้ววัดกันที่เพลงใหม่ครับ และอย่างที่บอกไม่ได้มีแค่ LodiX นะ มีวงที่ทางเราคัดเลือกมาใหม่ด้วย เดี๋ยวเราจะแจ้งกันในอนาคตครับ แต่สิ่งที่แตกต่างจากรอบที่แล้วครับ ครั้งนี้ระบบการโหวตของคุณผู้ชม เหมือนกับ Eurovision จริงๆ แน่นอนครับ ผมกล้าพูดได้เลยว่าครั้งนี้จะเหมือน Eurovision จริงๆ แน่นอนคือ ผู้ที่ร่วมโหวตครับ จะไม่มีสิทธิ์โหวตให้กับวงที่ตัวเองชื่นชอบครับ มันเป็นวิธีการที่อย่าว่าผมเลยนะ นี่คือวิธีเดียวกับที่ Eurovision เขาใช้นะ แต่อันนั้นเป็นกรณีของประเทศ แต่เนื่องจากว่านี่เป็นการแข่งระหว่างวงไอดอล ผมจะให้คุณเลือกวงก่อนว่าคุณชอบวงไหนมากที่สุด เลือกได้แค่วงเดียว ถ้าคุณดีๆก็โชคดีครับ แต่ถ้าคุณมีแบบโอชิวงเดียวเลยเนี่ย อันนี้ลำบากใจหน่อย แต่งานนี้ขอให้วัดกันที่เพลงล้วนๆนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ เราบอกได้แค่นี้จริงๆครับผม ยังบอกอะไรไม่ได้มาก แต่ขอให้ทุกท่านรู้ไว้นะครับ โปรเจกต์นี้เราประกาศในวันนี้ ไม่ดองแน่นอน และจะไม่ดองเหมือน Eurovision Asia Song Contest นะครับ แต่อันเนี้ย EurodiX ยังไงผมประกาศวันนี้ อีกอย่างน้อยอะครับ อีกอย่างน้อยสักสิงหากันยามาแน่นอน รอดูเลย ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ เราจะมีการประกาศครั้งถัดไปนะครับ ประกาศวันเลยนะ ประกาศครั้งถัดไปนะครับ รอเลยครับ กาปฏิทินไว้ครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมครับ โดยที่ สิบเก้า นาฬิกาครับ ผมจะประกาศสโลแกนของโปรเจกต์นี้ครับ เราจะมีสโลแกนเหมือน Eurovision ของจริงเลย และ สองทุ่มห้านาทีเราจะถ่ายทอดสดอธิบาย และประกาศทุกสิ่งที่เกิดขึ้นของโปรเจกต์นี้ในลำดับถัดไป รวมถึงประกาศวงที่ผมเลือกมาด้วย ซึ่งแน่นอนจะต้องมีวงที่แข่ง LodiX แน่นอนครับ อดใจรอหน่อยนะครับ แต่คุณผู้ชมสงสัยไหมครับ ทำไมต้อง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมครับ ดูรูปนี้ครับ นี่คือวิดีโอรูป capture หน้าจอวิดีโอประกาศโปรเจกต์ LodiX ที่ช่อง LodiX Official ที่แปลสภาพมาจากช่อง DoEdot ครับ วิดีโอนี้อัปโหลดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ซึ่งคุณก็รู้ใช่ไหมครับ ถ้าผมเลือก สามสิบเอ็ด กรกฎาคมขึ้นมาก็ถือว่าเป็นการ เป็นการคล้ายๆว่าเป็นการฉลองครบรอบหนึ่งปีของโปรเจกต์นี้ไปของโปรเจกต์ LodiX Next Idol ของจริงไปด้วยครับผม คือเราตั้งใจจะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเหมือนเป็นการสานต่อ LodiX Next Idol อีกนะครับ ถ้าสมมติว่ามันไม่มาแล้วจริงๆเนี่ย เราก็จะทำโปรเจกต์สานต่อครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ก็กาปฏิทินรอไว้เลยนะครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเราจะกลับมาประกาศโปรเจกต์นี้อย่างเป็นทางการครับ อดใจรอกันนิดหน่อยนะครับ ขอเวลาไปเชื่อว่าทบทวนแล้วก็พิจารณาอะไรต่อมีอะไรก่อนนะครับ รวมถึงมีภารกิจด้วยก็ต้องขอให้ทุกท่านรอให้ได้นะครับ โอเคครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe MynameisPongsatorn ไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยว สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้มาเจอกันอีกครั้ง สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ